มีคน เขียนในคอมเมนต์มาเยอะผมอ่านอยู่นะครับว่า ผมก่อนหน้านี้พูดถึงการลงทุนที่มันต้องใช้ทุนเนาะหรือว่า จะรักษาเงินตัวเองให้มันมีความมั่งคั่งต่อไปยังไงแต่ถ้าคนไม่มีเลยล่ะ ทำยังไงแนะนำให้หน่อย ผมก็ต้องพูดแบบนี้ อันนี้ด้วยความหวังดีนะจากใจเลยนะ คนทุกคนน่ะทรัพยากรในชีวิตไม่เท่ากัน ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องคิดมาก สำรวจตัวเองดีๆว่าเรามีทรัพยากรอะไรในชีวิตบ้าง บางคน อาจจะมีทั้ง เวลา มีแรงกาย มีแรงใจ มีความรู้สติปัญญาในด้านต่างๆบางคนโชคดีหน่อยมีทุนทรัพย์ ทั้งจากตัวเองสร้างมาอยู่แล้วหรือจากพ่อแม่อันนั้นก็ยิ่งโชคดีใหญ่ บางคนมี connection และบางคนก็มีโชค และที่สำคัญทั้งที่ยิ่งใหญ่กว่าทั้งหมด คือสุขภาพ สุขภาพกายสุขภาพใจ แรงกายแรงใจนี่เรื่องหนึ่งนะ มีแรงทำอ่ะ แต่สุขภาพกายสุขภาพใจก็คือกำลังกายกำลังใจ ที่ดีอ่ะ เพราะมีแรงอ่ะใช่ วัยรุ่นหลายคนก็มีแรง แต่ไม่ดูแลสุขภาพให้ดี เวลายังมีเหลือ แต่ใช้เวลาไปกับเรื่องอะไร สติปัญญาพัฒนาได้ไหม คอนเทนต์ต่างๆที่เราดูทุกวันนี้ในเวลาที่เราบอกว่าเรายังรู้ว่าชีวิตเรายังดีได้มากกว่านี้เนี่ยเราใช้เวลาไปกับคอนเทนต์แบบไหน ถ้าเอาง่ายสุดยิ่งคนหาเช้ากินค่ำขอบอกไม่ต้องแปลกใจ ผมเอง ไม่ได้หาเช้ากินค่ำก็จริงแต่ผมก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากตัวเองเหมือนกัน ผมก็เคยทำงานบริษัท ผมทำธุรกิจ เงินพ่อยืมมาคืนหมดแล้วไม่ได้ใช้ อะไรที่เป็นประโยชน์ของ คนอื่นที่จะทำให้เราไม่พึ่งพาตัวเองได้เลย แต่ก็อย่างที่บอกแต่ละคนมีบริบทไม่เหมือนกัน ถ้าสำหรับใคร ที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตมากมาย ฟังดีๆนะครับ คุณมีเวลาอยู่ไหม คุณมีแรงกายอยู่ใช่ไหม กำลังใจคุณยังมีใช่หรือเปล่า ทุ่มเทสติปัญญาใช้เวลาและเอาแรงกายแรงใจลงไปกับเรื่องที่มันเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง วันนี้อาจจะยังไม่ได้สร้างรายได้เพิ่มมากมายแต่ลงทุนกับตัวเองลงทุนในความรู้ ลงทุนในเรื่องของความเฉลียวฉลาดภายนอกหรือ intelligence อยากจะเก่งเรื่องไหนและคิดว่าทำเงินกับเรื่องไหนได้ก็ไปลงทุนความรู้เฉลียวฉลาดเรื่องนั้นลงทุนภายในคือเรื่องของสติปัญญาเรื่องของวิธีบริหารจิตใจให้มันสงบสุขไม่ทุกข์อะไรง่ายๆ และเวลาสุขก็รู้ว่านี่คือความสุขทางโลกอันไหนที่เป็นความสุขสงบทางธรรมหรือทางใจ แล้วที่สำคัญ ยุคสมัยแบบนี้ อย่าโลภอย่าประมาททำไมถึงผมถึงพูดประโยคนี้บ่อยๆอย่าโลภคือยิ่งเราเงินน้อยทุนน้อยเนี่ย เราไม่มีโอกาสล้มได้มากเหมือนคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเห็นอะไรที่เขาได้เงินกันง่ายๆเหมือนจะเป็นบ่อนเหมือนจะเป็นการพนันเอาเงินจากคนนั้นมาเป็นของเราแล้วไม่ได้มีการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจจริงๆขึ้นมาอย่าเข้าไปยุ่งอันตรายเพราะเราต้นทุนต่ำเราเงินน้อย เรามีทุนน้อยเข้าไปแล้วหมดตัวนี่คือชีวิตเราเปลี่ยนบางคนทุนเขามากกว่าเราเขาหมดเท่าเราเขายังไม่เดือดร้อนเลยเพราะฉะนั้นใครทุนน้อยพึงสังวรดีๆว่าอย่าคิดรวยทางลัดด้วยความโลภจากการเล่นการพนันหรืออะไรที่ไม่ได้เป็นการสร้างคุณค่าจริงๆให้กับระบบเศรษฐกิจให้กับระบบสังคมหรือให้กับตัวเอง และที่สำคัญ ไม่ว่าจะมีต้นทุนทรัพยากรชีวิตเท่าไหร่ อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษคนอื่น อย่าเอาแต่บอกว่าคนนั้นได้ดีเพราะเกิดมาโชคดีคนเรามันก็มีทั้งเก่งและเฮงครับ เราต่างหากปัจจุบันชีวิตคนแต่ละคนมีทั้งสุขและทุกข์ในตัวเขามีความสุขในแบบของเขาและเขาก็มีความทุกข์ในแบบของเขาเราก็มีความสุขในแบบของเรามีความทุกข์ในแบบของเรา ดังนั้นเริ่มจากเรื่องความทุกข์จัดการบริหารความทุกข์ข้างในเนี่ยให้มันลดน้อยถอยลงให้มากที่สุดเรื่องอะไรที่เป็นทุกข์จากการเปรียบเทียบจากสิ่งสมมุติเช่น เปิดดูโซเชียลเห็นชีวิตคนอื่นดีตัวเองเครียดไอเนี้ยไม่ต้องเสพเลยไร้สาระ คอนเทนต์อะไรบ้าบอที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ต้องไปเสพทุกข์เปล่าๆแล้วทุกข์กับการที่เรายังเป็นอยู่แค่นี้เนี่ย มันคือการทุกข์เพราะเราก็ไม่ทำตัวเองให้ดีขึ้นแต่ถ้าเรากำลังอยู่ในเส้นทางการรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรบนเส้นทางของผู้เจริญน่ะต่อให้ผลลัพธ์มันยังไม่ปรากฏแต่เราก็ยังมีกำลังใจ เดินหน้าต่อไปแล้วเชื่อผมชีวิตคนเรามันมีหลายบทเรียนมันมีหลาย chapter มันมีหลาย เขาเรียกว่าอะไรมีหลายช่วงของชีวิตอะ อย่าคิดว่าชีวิตจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาลแต่ถ้าคุณคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาลแล้วคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรอันนั้นน่ะได้เป็นอย่างนั้นไปตลอดกาลแน่ๆดังนั้นน่ะอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไง ใช้คำว่าอยากอยู่นะอันนี้เป็นกิเลสอยู่นะแต่ก็สำหรับทุกคนขั้นต่ำที่ยังเข้าไม่ถึงธรรมะใช้ความอยากก่อนได้ใช้ความอยากมีชีวิตเป็นยังไงทำให้มันกลายเป็นจริงซะ ด้วยการลงมือทำ คิดอยากให้มันเป็นยังไงสื่อสารกับทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสื่อสารกับตัวเองแล้วก็ลงมือทำซะ แล้วค่อยๆเก็บหอมรอมริบสะสมความรู้ที่เราสะสมได้มาจากเวลาที่เราใช้ไปกับเรื่องที่เป็นประโยชน์มันจะค่อยๆเป็นการลงทุนในตัวเองที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเราจะมีคุณค่ามากขึ้นที่มันจะเกิดทำให้เกิดการถูกจ้างงานหรือทำให้เรามีความรู้ในการจะสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือจะกลายเป็นผลผลิตสินค้าบริการอะไรที่มีคุณค่ากับคนอื่นยิ่งมีคุณค่ากับคนอื่นมากธุรกิจมันก็จะเติบโตมาก นั่นแหละฝากเอาไว้เพราะฉะนั้นสำคัญสุดอย่าท้อใจในโชคชะตาของตัวเองไม่ว่าใครและคนทุกคนล้วนแล้วแต่มีสุขและทุกข์ของตัวเองต้องจัดการด้วยกำลังของตัวเองเท่าที่จะทำได้อย่าเอาความสุขคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัวเองเด็ดขาด แล้วหัดจัดการความทุกข์ของตัวเองให้เป็น และมีความสุขกับสิ่งรอบตัวในปัจจุบันขณะ ตอนนี้สุขสงบกับอะไรได้ก็สุขไป เสพสุขทางโลกอะไรได้ที่ไม่เกินกำลังก็เสพไป แต่อย่าให้เดือดร้อน อย่าโลภอย่าประมาทนั่นเอง คลิปนี้ยาวหน่อย แต่อยากให้คนที่ คิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสในชีวิต และตัวเองต่ำต้อยหรืออะไรเนี่ย เป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่าคิดอย่างนั้น อย่ายอมให้ใครมาดูถูกหรือมาทำร้ายเราได้ โดยเฉพาะปราการสำคัญที่สุด คือตัวเราเอง รักทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ แต่สุดท้ายขอลงท้ายเหมือนเดิม ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ ผมภัทร จึงกานต์กุล คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดี จนเห็นจริง แล้วค่อยทำตาม